สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเปรอะหน่อไม้ค่ะ เราจะใส่ผักที่ชอบลงไปนะคะ วันนี้หลักๆก็จะเป็นหน่อไม้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำใบยะนางที่เราคั้นไว้ค่ะลงไป ตามด้วยพริกหอมนะคะ แล้วก็ตะไคร้ที่เราตำไว้ค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ ใส่ลงไปแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่ผักที่เราชอบนะคะ ถ้าใครชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แต่รอบนี้เนาะเราก็จะเน้นเป็นเห็ดค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสี่อย่าง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดค่ะ ถ้าใครอยากใส่ผักมากกว่านี้ก็ได้นะคะ อาจจะใส่ฟักทองเพิ่มก็ได้ค่ะ แต่รอบนี้เราไม่ได้มีฟักทองใส่นะคะ เราก็จะใส่เป็นผักอื่นๆแทนค่ะ พอเดือดแล้วเห็ดสุกแล้ว แล้วก็จะใส่ผักเพิ่มไปนะคะ เป็นกระเจี๊ยบหรือมะเขือลื่นค่ะ แล้วก็ต้นหอม ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครถามว่าทำไมไม่ปรุงรสอะไรนะคะ คือเราปรุงด้วยน้ำปลาร้าไปแล้วค่ะ ก็จะมีรสชาติแล้วตั้งแต่น้ำปลาร้านะคะ ก็จะหอม แล้วก็มีใส่ผงนัวอีกนิดหน่อยแค่นี้เองค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดอีกสักหน่อยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่ชะอมกับใบนางรักค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ รอให้ชะอมสุกค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเท่านี้เลยค่ะ แกงเปรอะหน่อไม้ของเรานะคะ เราจะเน้นเห็ดนะคะ รอบนี้ แล้วก็มีมะเขือลื่นหรือกระเจี๊ยบนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีต้นหอมเนาะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่แบบว่าทำง่ายนะคะ ไม่ยาก บางคนอาจจะใส่ผักอื่นๆค่ะ นอกเหนือจากนี้สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ ว่าชอบกินผักอะไร และถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจเขยสุโขทัยสะใภ้กาฬสินธุ์กันไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามรับชมได้เลยค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักใส่จานใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่มีข้าวเหนียวร้อนๆนี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ คลิปหน้าอยากดูเมนูอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ